ภัทร ฉัตรบริรักษ์ โพสต์ ภัทรพาวันใหม่ไปเรียนร้องเพลง หน่องไปเที่ยวเชียงใหม่ในวันสงกรานต์ บอยปกรณ์เป็นคางทูม
ถึงจะรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้อะ
ชอบและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับดารา ฝากกดไลค์
ตรงนี้ลื่นตรงนี้ลื่น
กดติดตามด้วยนะคะ
ตรงนี้แต่ลื่นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ขอบคุณมากจ้า
ก้อนใหญ่เลย เปียก
เดี๋ยวลื่นแม่ระวังลื่นนะ ไปไป เออ ไป เร็ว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 แม่เนี่ย โอ้ย เออ